สวัสดีครับผมช่างโขงนะครับในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมได้แนะนำอุปกรณ์การอัดพลาสติกกันน้ำกรอบพระเบื้องต้นนะครับไปแล้ว ทีเนี้ย ผมจะเกริ่นนิดนึงนะครับ ที่ผมมานำเสนอเนี่ยบางคนเนี่ยอยู่บ้านนะครับไม่รู้จะทำอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีใจรักทางด้านนี้อยู่แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับผมก็จะมาแนะแนวให้นะครับไม่แน่นะครับที่ผมมาแนะแนววันนี้เนี่ยอาจจะมีช่างฝีมือดีเกิดขึ้นอีกหลายคนนะครับบางคนอ่ะ มีพรสวรรค์นะครับแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ บางคนก็ อาจจะไม่มีพรสวรรค์แต่ว่ามีใจรัก อยากที่จะทำนะครับ เนี่ยผมจะมาบอกเบื้องต้นให้นะครับ จะ ทำการสอนโดยช่างเก่งนะครับช่างเก่งK Diamond CM เชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนของผมเองนะครับผม ช่างเก่งเนี่ย ได้ทำคลิปนี้ไว้อย่างละเอียดนะครับ ผมได้ดูแล้วเนี่ยโอเคเลยนะครับทำตามเนี่ย ง่ายนะครับไม่ยากนะครับ การอัดพลาสติกกันน้ำเนี่ยนะครับ กรอบพระเนี่ย ถ้าว่า มีเขาเรียกว่าอะไร ตั้งใจทำนะครับขยันทำจริงๆเนี่ย อาทิตย์หนึ่งก็เป็นแล้วนะครับบางคนเนี่ย มีเป็นหัวดีแล้วก็มีพรสวรรค์อย่างเงี้ยไม่ถึงอาทิตย์ก็เก่งแล้วนะครับผม และ ถ้าทำเก่งแล้วนะครับเอาไปประกอบอาชีพได้นะครับอย่างมีรุ่นน้องผมคนหนึ่งเนี่ย คือเคยมาปรึกษาผมเรื่องนี้นะครับว่าพี่ผมอยากจะเป็นช่างอัดพลาสติกเนี่ยผมต้องเริ่มต้นยังไงนะครับผมก็แนะนำให้นะครับ เนี่ยพอน้องเขาได้เริ่มทำนะครับผม ประมาณไม่เกิน2 อาทิตย์นะครับเขาก็เริ่ม ทำเป็นนะครับแล้วก็ทำสวยด้วยนะครับเนี่ย ผมก็เลยแนะนำนะครับว่าให้ถ้าว่าทำเก่งทำอะไรลองรับนะครับลองรับของลูกค้ารับงานเลยนะครับ ให้เป็นอาชีพนะครับให้มีรายได้อย่างเงี้ย แล้วก็ให้น้องเขาไปตั้งโต๊ะอยู่ในที่ชุมชนนะครับอย่างเช่นในตลาดบ้างหรือว่า ในที่ว่าที่คนเดินเยอะๆนะครับผมหรือว่าเป็นหมู่บ้านที่ว่าคนสัญจรเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับให้เน้นที่ชุมชนให้คนผ่านเยอะๆ อย่างเงี้ย ก็จะมีลูกค้าเข้ามาสั่งทำนะครับน้องเขาก็ได้ไปนั่งที่ตลาดนะครับปรากฏว่าณตอนนี้นะครับ ผ่านมาได้ ไม่ถึง5 เดือนนะครับเขาสามารถนะครับทำรายได้ได้ วันไม่ต่ำกว่า 1,200 บาทนะครับผมบางวันได้ถึง 2,500 นะครับ ถ้าทำเก่งทำคล่องๆนะครับเพราะว่างานเยอะมากนะครับ และเนี่ยผมได้มาแนะนำอย่างนี้เนี่ย เพื่อนๆลองเอาไปต่อยอดดูนะครับ ผมว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มันทำง่ายด้วยนะครับแล้วสภาวะที่ว่าวิกฤตแบบนี้นะครับมันเหมาะนะครับ ก็นั่งทำไปนะครับ แบบว่าทำเล่นๆเพลินๆไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าเป็นเองคล่องเองเนี้ยเดี๋ยวผมจะพาต่อยอดเองนะครับผมโอเคนะครับ เข้าเรื่องนะครับ ขอเชิญช่างเก่งนะครับ ทำให้ดูเลยนะครับผมเชิญครับผม
ครับในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการทำเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะฮะ ก็จะเป็นพระลูกไข่นะครับเป็นเหรียญนะฮะ มาดูวิธีการกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นก็ เราจะมาเตรียม แกนล็อกพระก่อนนะฮะ ดูจากความหนาของพระนี่ก็ องค์นี้ก็น่าจะใช้สัก2 มิลนะฮะแกนล็อกพระนะฮะ เรามาทำแกนกันก่อนเลยนะครับ วางพระลงไปนะฮะ นี่นะครับวางพระลงไปนะครับ เราจะใช้ดินสอนะครับ นี่นะครับก็จะได้เป็นโครงร่างขึ้นมานะฮะเราจะทำการ เจาะเอาตรงนี้ออกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเราจะเผื่อไว้แต่งด้วยนะฮะ มาทำการแต่งกันเลยนะครับ ลองเอาพระวางลงดูนะฮะอย่าให้พระเนี่ยลงไปเลยนะครับ เราจะไม่ให้พระลงไปเลยนะฮะเราจะให้ค้างขอบไว้นะฮะ ลองเอาพระวางลงดูนะฮะเอาให้ฟิตพอดีพอดีนะครับอย่าให้พระเนี่ยหลุบลงไปเลยนะครับ ไม่คิดว่าใกล้เคียงแล้วนะฮะเราจะมาเก็บรายละเอียดด้วย มีดพกนะครับ เป็นการ เก็บรอยตะไบนะครับ ขูดไปเลยนะครับ หรือใครจะใช้ตะไบละเอียดก็ได้นะฮะ นะครับ แล้วเราก็จะขัดกระดาษทรายนะครับ นี่นะครับลองเช็คดูอีกทีนะครับลองพระใส่ดูนะฮะอย่าให้พระนี่หลุดลงไปนะครับ เอาไว้ให้ปริมๆนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ เราจะมาลบรอยดินสอก่อนนะฮะ ถ้าไม่มีก็แล้วไปนะฮะอันนี้ก็อาจจะมีนิดนึงนะครับ นี่ยังลบนะครับ เราจะมาแต่งขอบออกสักหน่อยนะครับไม่ต้องเผื่อไว้เยอะนะครับ ขั้นต่อไปเราจะมาทำ บล็อกกดนะฮะ อันนี้ผมจะใช้ขนาด2มิลนะครับพลาสติก2มิลนะครับ มาทำเป็นบล็อกกดนะฮะ ตัดออกมาก่อนนะครับ เราจะใช้ตัวองค์พระนะครับ อย่างนี้นะครับสเก็ต ร่างเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะวาดเส้นขอบนอกนะครับให้ห่างออกมาประมาณ 0.8 มิลนะฮะเพราะเราจะใช้ แผ่นหน้านูนเนี่ยขนาด 0.8 มิลนะครับสเก็ตเข้าไปเลยนะฮะ นี่นะฮะก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ จะได้เส้นมา2เส้นนะฮะช่องความห่างตัวนี้ก็ประมาณ 0.8 นะฮะเพราะเราจะใช้แผ่น 0.8 มิลนะฮะทำเป็นแผ่นหน้า ถ้าใครจะใช้แผ่น 1 มิลเป็นแผ่นหน้าก็ ช่องห่างตัวนี้ก็ประมาณ 1 มิลนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะเจาะระหว่างช่วงตรงกลางนี้นะฮะเพื่อเลื่อยออกนะฮะ เราจะใช้ทั้งแผ่นนี้แล้วก็แผ่นนี้นะครับ นี่ฮะใช้เข็มเล็กๆนะฮะเจาะเข้าไปเลยฮะ นี่ฮะรูก็อยู่ระหว่างเส้นนี้พอดีนะครับ ถ้าใครไม่มีเข็มเล็กนะฮะก็อาจจะเจาะลงไปเลยนะฮะแล้วก็ค่อยทำแผ่นกลางมาใหม่นะฮะ แต่อันนี้ผมจะใช้ แผ่นนี้แผ่นเดียวเลยนะฮะใช้ได้ทั้ง2ชิ้นเลยนะฮะ นี่นะครับก็จะได้2ชิ้นนะฮะ เราจะมาแต่ง แกนข้างในก่อนเลยนะฮะ นี่นะครับเมื่อเราแต่งออกมานะฮะเราก็จะได้ แผ่นนี้เท่ากับขนาดเท่ากับองค์พระพอดีนะครับ หรืออาจจะใหญ่กว่านิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมาเราจะมาแต่งแผ่นนอกกันนะฮะ ลองวางดูนะครับ ให้ช่องห่าง ระหว่าง ข้างในกับข้างนอกนะฮะให้อยู่ประมาณ 0.8 มิลนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับถ้าคิดว่าได้แล้วนะครับก็เก็บรายละเอียดหน่อยนึงนะครับ ใช้มีดพกเนี่ยนะฮะ จะขัดกระดาษทรายสักหน่อยก็ได้นะครับ จากนั้นเราจะมาเจาะรูตรงกลางนี่นะฮะ คว้านให้มันใหญ่รูกว้างหน่อยนะฮะแล้วเราก็จะมา กรีดเอา กระดาษตรงขอบด้านนอกออกนะครับ นี่นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ เราก็จะมีทั้ง แกนล็อกพระนะฮะแล้วก็ แผ่นกดนะฮะ ตัวเมียตัวผู้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเตรียม แผ่นหน้าแผ่นหลังนะครับ 0.8 นะครับ
โอเคนะครับขอบคุณช่างเก่งมากๆเลยนะครับคลิปนี้ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะมีตอน2นะครับตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนนี้อยู่นะครับสำหรับผมเนี่ยอาชีพเลี่ยมพลาสติกอัดพลาสติกกรอบพระเนี่ยนะครับ เป็นอาชีพที่ว่าลงทุนไม่สูงนะครับไม่ถึง 5,000 ก็สามารถทำได้แล้วนะครับแล้วก็ รับงานนะครับหารายได้เสริมได้แล้วก็ประกอบอาชีพได้นะครับผม อย่างเราไปลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยต้องมี 5,000 นะครับผม อันนี้ถือว่าถูกกว่าการลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะครับมีอาจารย์สอนเยอะแยะนะครับหาดู ตาม YouTube นะครับผมมีหลายๆท่านนะครับได้ทำคลิปสอนไว้นะครับ ชอบคลิปไหนหรือว่า ถนัดแบบไหนนะครับก็เลือกสรรเอาเลยนะครับ ตามใจที่เรา ถนัดนะครับเราชอบใครเราก็ ไปศึกษากับอาจารย์ท่านนั้นเลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวไว้ไปเจอกันตอนที่2ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของผมช่างโขงนะครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ